เกมใบ้คำพูดยากพูดมากก็ไม่ได้นะครับ
แบแบแบ
ทีนี้ฟังกติกานะฮะอันนี้เป็นทีมหญิงเนาะแล้ว
แบ
จ้า
ก็อันนี้เป็นทีมชาย
แบ
นะครับวัดกันเลยว่าทีมหญิงกับทีมชาย
ชายชายไม่อยู่บ้านสิ
ใช่ครับไม่ค่อยเข้าบ้านเข้ามา
แบแบ
อยากจะฝากบอกกันว่ากลับบ้านได้แล้ว
แบแบ
ตอนนี้บ้านให้อภัย
บอกไปเลย เข้าใจไหม
โอเค
แบ
กติกานะครับเราจะมีให้คู่ละ20คำนะครับผมโดยจับเวลาทั้งหมด1 นาทีครึ่ง
ทีนี้ครึ่ง
คู่ไหนได้เยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะ
จ้า
คู่ไหนน้อยที่สุดเป็นฝ่ายแพ้
จ้ะ
นะครับอุปกรณ์วันนี้ของเราคืออุปกรณ์ทางปากชิ้นนี้นะฮะเราจะให้หนึ่งคนใส่ไว้พูดคำใบ้นะครับโดย
มันจะยากหรือเปล่าเนี่ยช่างสิ่งหรือเปล่า
มึงเป็นอะไรวะ
จะเป็นกระเทยไง
โอเคนะครับโดยคำใบ้วันนี้นะครับเกี่ยวกับคำที่อยู่ในวงการมวย
อ๋อ
หมัดเท้าเข่าศอกนี่มีแน่
มีแน่
เซียนมวยนี่มีแน่
มีแน่
กลับบ้านกับช่องไหนยังไม่ค่อยกลับ
มีแน่ อะไร บอกไม่ไปบอกไม่
ถ้าพร้อมแล้ว
กลับบ้านไปเลย
ปล่อยฉุบกันดีกว่าของแทนปล่อยฉุบใครจะได้เริ่มเล่นก่อน
ไอ้น้อยเปล่า สามตาสามตา
สามตา 1-0
นี่แกเป็นอะไรเนี่ย
ชนะเล่นก่อน
ชนะได้เลือก
อ๊บชนะได้เลือกดีกว่าชนะได้เลือก
สามตา
อ๊บ
ชนะหมดเลย
โอ้ยน็อตไอ้เหี้ย
มันก็แกล้ง
จะเล่นก่อนหรือเล่นหลังครับ
เล่นหลัง
เล่นทีหลังครับฝั่งนี้เล่นก่อน
เป็นหลังค่ะ
โอเคเราไปดูนะครับคู่แรกครับผม เรามาเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นคู่ของน็อตนะครับคู่กับบูมเรามาดูกันว่าเวลา1 นาทีครึ่งคู่นี้จะได้ทั้งหมดกี่คะแนนเรามาเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้กันดีกว่า
5 คะแนน
อันนี้คือรู้แล้วเหรอ
ดูแล้ว
ยังไม่แข่งเลยนะ
เซนผมมารยะ
โอเคคุณมีสิทธิ์ข้ามได้นะครับใบ้ยังไงก็ได้แสดงท่าทางยังไงก็ได้แต่ห้ามพูดคำนี้ถ้ามีคำนี้หลุดออกไปผมยกเลิกทันที
เลิกเกมเลยก่อน
ครับผมก็เข้าใจกติกานะพร้อมไหมครับ
พร้อมนะ พร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับ
อ๋อนานแล้ว
3 2 1
คำแรกนะครับ
นี่
เอาดิ
อะไรยังอ่ะ
เอาเลยเอาแล้ว
นี่
เรียนมวยกำปั้น
ก่อน
เล่นลิ้นนะ
นี่
ชกมวย
เล่นลิ้นใหญ่
นี่นะ
ลิง
อีกอย่างเลย
อะไรอ่ะ
อะไรลิงอ่ะไอ้ที่
ลิงที่เป็นซี
ไอ้
ไม่มีเหี้ยอะไรละ
นี่เนี่ยเท่าไหร่
อ๋อลิงถวายบังคม ลิงอะไรอ่ะ
เล่นลิงแล้วไอ้เหี้ยเอาดีๆไอ้เนี่ย
ลิงอะไร ลิงจักจัก
เฮ้ยตัวละครในวรรณคดีเรื่องอะไร
อ๋อ
อะไร
แป๊บนึงกูนึกไม่ออก มันชื่ออะไรวะ
ข้าว
ข้าม
โอ้โห อะไรอ่ะ นี่
ช้างกูอยู่ไหน
ข้าวเร็ว เนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยอะไร
เวทีมวย
นี่เขาเอ่ยอะไร
อ้วน
พ่อมึงไงเหี้ย
เนี่ยเขาตัดสินน่ะเขาเรียกว่าอะไร
กรรมการ
โอ้
อ๋อเหี้ยให้ต่อยแล้ว เรียกอะไร
เลิกชก
เฮียอะไร อะไร
แพ้
เฮ้ยเข้า โอ้โหอะไรเนี่ยเข้า โอ้โหยากอะเข้า อะไร
น้ำลายไหล
อะไร
3 4อะไรอ่ะ
นี่เรียกอะไร
ตีเลข
ข้าวนี่เหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
นี่
ชกมวย YEPED มาตรง
ถูก
เฮ้ย
หมดเวลา หมดเวลานะครับ โอเคนะครับคู่แรกจบเรียบร้อยจบไปที่กี่คะแนน5คะแนน
แมน
นะครับได้5คำเดี๋ยวไปดูเราดูคู่ต่อไปนะครับถ้าเขาได้น้อยกว่าคุณคุณรอดแต่ถ้าเขาได้เยอะกว่า
ก็รอด
คุณโดนลงโทษนะครับดูคู่ที่2เลยครับผม จบเมื่อกี้คู่แรกนะครับไปที่5คะแนนมาดูกันว่าคู่นี้จะได้กี่คะแนนคำแรกจะมานะครับจับเวลาด้วยนะครับ
เดี๋ยวจ๋า
พร้อมนะครับผมเริ่มครับ
ไอ้เนี่ย
กระสอบ
เฮ้ยหนึ่ง เนี่ยตรงเนี้ย เขาเรียกอะไรล่ะเขาเรียกอะไรเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ยิมมวย
เนี่ยตรงเนี้ย
เข้า
เนี่ย
ประตู
เนี่ย
มุม มุมแดง
โอเคถูก
มุมน้ำเงิน
เอ้ยง่ายอยู่อ่ะ
เอา ไป
เชียร์มวย
ตัวดังตัวดัง ตัวดังตัวดัง ที่ต่อยกันว่า จีน ไอ้
บอย
ไม่ใช่คนไทย
บัวขาว
โอเคถูก เกี่ยว
ตื่นเรือลีรัก ตื่นเรือลีรัก นี่แหละที่จุด ศรัทธาศรัทธา
พุทธ
ศรัทธาเราศรัทธา ข้าเฮียอะไรตั้งกันเลยสัตว์
เกี่ยว
เก่ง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 
ระฆัง
แล้วก็ระฆังอะไรเก่งเก่งเก่ง
ระฆังหมดยก
หมดอะไรหมดอะไรหมดอะไร หมด
หมดเวลา
โอเคถูก
เฮ้ย เฮ้ย
ถูกถูก
เนี่ยของหกเนี่ยของห้าของหกอ่ะ สวนสนุกสวนสนุก
เช็คอิน
สวนสนุก
อะไรอ่ะ
สวนสนุก สวนสนุกอะไรอะตรงเนี้ย
เกี่ยวอะไรวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยผมละ เวลา ได้กี่คำ เอา5คำเหรอ
ใช่
ถ้า5คำต้องมียก2นะให้พอดีวันนี้น้องเขาเจ็บปากเดี๋ยวคู่นี้ให้ใส่เหมือนเดิม
เอา
คู่เราเปลี่ยน
เอาต่อเลยได้เสียเวลา
รอบที่2ยกที่2นะครับเวลา1 นาที พร้อมแล้วนะครับไปครับจับเวลาครับ
ค่ะ
อะไรวะไม่ใบ้หน่อยเหรอ
เอาทา
น้ำมันมวย
ถูก
มีคนชนะก็ต้องมี
แพ้
เขาเรียกว่าอะไร
เสมอแพ้แพ้เป็นพระ
นา หญิงอ่ะหญิงตัวเมียแล้วผู้ชายเรียก คืออะไร
ผู้แพ้
โอเคถูก
อะไรวะน่ะภาษาที่อะไรวะโอเครู้เหรอ ก่อนจะชกเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อน
ชกลม
ก่อนชกก็ต้องทำอะไรอ่ะเราถามไง
วอร์มวอร์ม วอร์มลม
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรล่ะค่ะ
วอร์มอัด
นี่อะไรที่บอกอ่ะเนี่ย
กระสอบทราย
อ่ะ
ถูก
เนี่ย
ปั่นจิ้งหรีด
อ่ะอย่าเลยไอ้สัตว์นี่เข้านี่เลย
ก้านคอ
เขาเรียกอะไร
โอเคได้หมดกี่คำสี่คำเดี๋ยวใช้ได้นะ
เหี้ยแล้ว ใช่ เดี๋ยวเขาจะได้
คู่แรกนะครับจบที่4คำนะครับผมจบที่4คำ คู่แรกจบที่4คะแนนยกที่2นับได้4คะแนนต่อไปเป็นคู่
จ๋า
บูมกับน็อตคู่ที่2ยกที่2ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับผม เป่า
ใช่ใช่เฮ้ยทำเล่นเฉย
แหวก
เอ้ยคล้ายๆเลย
หลบ
ข้าง
ข้าม ชก
เฮ้ยคืออะไรกันที่ต่อยกันอ่ะ
วอร์ม คู่ชก
เฮ้ยคือถึกแล้ว
คู่ถูกแล้วคู่มวยคู่ซ้อม
คืออะไร คือเนี่ย
คู่ต่อย
เฮ้ยคือ
อะไรอ่ะ
ข้าง
ข้าง ข้างคืออะไร
อ่ะนี่ที่เราใส่ต่อยอ่ะ
นวมถูก อัปเปอร์คัต เขาเรียกว่าอะไรวะ เสย
เฮ้ยเจ๋ยมีคอเจ๋ย
เสยคาง เสยอะ
อันนี้ นี่อะไรมีคอเสย
งัด
อะไรเสยอะไรเสย
เสยเสยคางเสยหน้า
ไม่ใช่
เสยอะไรวะ
เสยอยู่ข้างหลังนี่อย่านะอย่าเสย
เสยหลัง เฮ้ยเร็ว
เนี่ ย
เสยหน้า
ไอ้ใช่ไอ้สัตว์ ข้าเลย
ทำไมใส่ชัดจังวะ เอาเร็ว เร็ว
ไอ้นี่
โอ้ ได้เท่าไหร่ สี่คำได้คำเดียวเสมออีกแล้วเฮ้ย
ได้เอากัน
ยอดเพื่อน
คือต่อสู้หมัดเสย
เอาเหรอ
หมัดเสยเออ
เขาบอกว่าคำว่าเสยอยู่ข้างหลังไม่ใช่เขาให้ไปเสยหลัง
เอาเหรอ
เออ
ดีไม่เตย
เสยตูด โอเคคู่สองคู่บูมกับน้องนะเป็นฝ่ายแพ้ครับผม วันนี้เราได้ผู้ชนะแล้วครับได้แก่ทีมครูฟิลและน้องเมย์ครับผม บทลงโทษของเราวันนี้นะครับเอาง่ายๆใน basic เราจะให้น้องเมย์นะฮะเตะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เตะ
เตะ เตะ เตะ10 ทีเราต้องตั้งให้อยู่ห้ามถอยเข้าใจไหม
มีผู้หญิงนะนี่ผู้หญิงนะแก
ผู้หญิงเตะเนี่ยห้ามถอยโอเค10 ที ผัดกันนะเรา10นี่10
นี่โดน10น้องโดนไป20นะ
คนละ10มึงแบ่งให้เราเตะคนเดียว
นี่เขาโอ้โห
หรืออยากโดนครูฟิวเตะ ไม่เอา โอเคเอาพร้อมแล้วเดี๋ยว
มึงกลัวกูเนี่ยนะ
บุ๊มเตะให้น้องเตะก่อนเลย
สู้ๆจ้าเมย์ ติดฉันเองค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ไม่เข้าเป้า
10 ที
ดูหน้ามัน
พร้อมแล้วไปครับเริ่มครับ
หน้ามันเจือนเลย
1บุ๊มเตะถอย
ถอย
2
จับไปดีบุ๊ก
3 4 5ครับ 6 7 9ก็จบไปแล้วครับ เจอกัน EP หน้า
รอเข้าอยู่นะรอเข้าอยู่นะ
คุณน็อต
เชื่อไหมหน้า ตัวนู้นอยู่เงี้ย ได้แบบ
โอเคเริ่ม
เอาไปดูเชียร์ให้
อย่าถอย 2อย่าถอย
จะน็อกจะน็อกจะน็อกแล้วจะน็อกแล้ว
7
เกือบหลุดแล้ว
8 9
อย่าสูงมากอย่าสูงมาก
10โอเค เฮ้ย ไม่มา เป็นไงความรู้สึกวันนี้
สนุกดีครับ
เชิญ ก็จบแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับกับกีฬามวยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องเมย์ครับเป็นอย่างมากนะครับที่เสียสละเวลานะครับมาสอนพวกเราในวันนี้นะครับอยากจะให้น้องเมย์ฝากนิดนึงว่าต่อไปเราต้องไปแข่งอะไรยังไงในนามทีมชาติใช่ไหมอะไรไงฝากนิดนึงครับ
ครับผม
ค่ะ ก็ขอฝากติดตามผลงานที่จะถึงนี้ก็คือจะ ส่งไปในนามทีมชาติค่ะเป็นการประกวดไหว้ครูมวยไทยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นการชกลม
ชกลมโชว์ใช่ไหมฮะโอเคไงก็ฝากติดตามน้องเมย์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกีฬาหรือว่าด้านทาง
โชว์ใช่ใช่
Facebook นะเดี๋ยวผมเปิดวาร์ปไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับผมนะเข้าไปติดตามกันได้นะครับผมก็อ่ะวันนี้ก็ต้องจบวันนี้ต้องจบวันนี้
ครับผม จบวันนี้จบวันนี้ได้ครับ
โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้น้องเมย์ฝากช่องนิดนึงครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YEPED ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ